อั้มได้สอบติดมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เธอดีใจมากที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เธอได้เจอเพื่อน เจอสังคมใหม่ๆ สภาพแวดล้อมใหม่ๆ ที่แสนจะมีความสุข
อ่ะนักศึกษาคิดว่ากิจกรรมใดที่สามารถพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยได้
ตอบได้ค่ะอาจารย์กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เช่นการปั้นดินน้ำมันค่ะ
อ่าถูกต้อง
อั้มเป็นนักศึกษาที่มีความรับผิดชอบ ตั้งใจเรียน ขยัน และยังเป็นที่รักของเพื่อนๆ และอาจารย์
ฮัลโหลค่ะแม่มีอะไรคะ
ลูก แม่มีข่าวร้ายจะมาบอก บ้านเราไม่มีเงินส่งลูกเรียนแล้วนะ ลูกหยุดเรียนได้ไหม
เฮ้ยอ้าม
ว่าไง
ช่วงนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่าดูน่าเศร้าๆนะ
อั้มได้เล่าปัญหาของทางบ้านให้กับเพื่อนๆฟัง ว่าเธอนั้นไม่สามารถที่จะเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ และเพื่อนๆได้ให้คำปรึกษาและคำแนะนำเธอ หลายเดือนต่อมา อั้มได้ขายของออนไลน์ มีรายได้ในการจ่ายค่าเทอม ส่งตัวเองเรียน อีกทั้งยังสามารถออกรถจักรยานยนต์เป็นของตัวเองได้
ข้าวหน่อยอ่ะ
ห้าโมงไหม เรามีตังค์เรียนต่อแล้วนะขอบใจเพื่อนมากนะที่ให้คำแนะนำเราอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกันดีใจด้วยนะ
ไปเรียนกันเถอะ
ยังมีฉันทั้งคนจะเป็นเพื่อนเธอ ให้เธอนั้นได้นอนหลับถ้าเธอกังวลตัวฉันก็ไม่ต่างในคืนที่ดวงจันทร์